สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง พระสุนิตรยอมกลับวัดต้นสังกัดวังสามหมอ หลังถูกขู่จับสึก เจ้าคณะอำเภอพร้อมนายอำเภอลงพื้นที่สำนักสงฆ์ซำป่าหัน เกลี้ยกล่อมพระอาจารย์สุนิตรเดินทางกลับวัดต้นสังกัด โดยมีเจ้าอาวาสวัดอนัญโยภูค้อเดินทางมารับด้วยตัวเอง ระบุหากฝ่าฝืนคำสั่งอีกอาจจะลงโทษถึงขั้นจับสึก พร้อมสั่งปิดสำนักสงฆ์เจ้าปัญหา ห้ามคนเข้าออกพรุ่งนี้ ความคืบหน้ากรณีพระอาจารย์สุนิต อินทคุโต อายุ 40 ปี เจ้าสำนักสงฆ์ซำปาหัน ตำบลบ้านจีด อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ถูกลูกชายของผู้หญิงอายุ 49 ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร ได้ไปร้องเรียนหมอปลาว่าทำให้แม่ของเขานำเงินกว่า 300,000 บาทนำมาทำโลงแก้ว เพื่อหวังจะละสังขารในวันที่ 30 ตุลาคม ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปต่อเนื่องนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 30 ตุลาคม 2564 หลังจากพระอาจารย์สุนิตได้เดินทางกลับมาที่สำนักสงฆ์ซำป่าหัน หลังจากเมื่อช่วงเช้าตั้งแต่เวลาตี 4 ได้ออกจากวัด โดยพบว่ามีรถกระบะเข้ามารับและทราบว่าจะเดินทางไปจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อไปพบหญิงวัย 49 ปีรายดังกล่าว โดยฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าคณะอำเภอ และคณะสงฆ์ที่มีมติห้ามไม่ให้ออกจากพื้นที่และให้เดินทางกลับไปอยู่ที่วัดต้นสังกัดที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าคณะอำเภอกู่แก้ว พร้อมคณะประกอบด้วยนายอำเภอกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ได้เดินทางมาที่สำนักสงฆ์และได้พูดคุยเจรจากับพระอาจารย์สุนิต โดยระบุว่าพระอาจารย์สุนิตฝ่าฝืนคำสั่งคณะสงฆ์โดยได้เดินทางออกไปนอกพื้นที่ หากไม่มีการติดต่อให้กลับมา คงเดินทางไปถึงจังหวัดสมุทรสาครและเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแล้ว เพื่อเป็นการลงโทษขอให้พระอาจารย์สุนิตเดินทางกลับไปที่วัดต้นสังกัด คือวัดอนัญโยภูค้อ บ้านดงกลาง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ในคืนนี้ จากนั้นในเวลา 18:50 น.พระอาจารย์สุนิตได้ยอมเดินทางกลับไปที่วัดต้นสังกัด โดยมีพระมหาสายัน อภิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดอนัญโยภูค้อ เดินทางมารับถึงสำนักสงฆ์ด้วยตัวเอง โดยพระอาจารย์สุนิตไม่ได้อิดออดหรือขัดขืนแต่อย่างใด แต่ยอมเดินทางตามไปด้วยดี โดยมีการเก็บข้าวของเครื่องใช้เครื่องอัฐิบริขารทั้งหมด ขึ้นรถไปพร้อมกับเจ้าอาวาสวัดอนัญโยภูค้อ โดยไม่ยอมให้พ่อที่อาสาขับรถไปส่งเดินทางไปด้วย โดยพระมหาสายัณห์ อนุปันโน เจ้าอาวาสวัดอนัญโยภูค้อ วัดต้นสังกัดของพระอาจารย์สุนิตกล่าวว่า การกระทำครั้งนี้ของพระอาจารย์สุนิตถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งคณะสงฆ์ที่ไม่ยอมกลับไปวัดต้นสังกัดและดึงดันออกจากพื้นที่ไป และหากมีการประพฤติเช่นนี้อีกจะต้องลงโทษขั้นเด็ดขาดโดยการจับสึก จากนั้นได้ขึ้นรถเดินทางออกไปจากสำนักสงฆ์ โดยสำหรับสำนักสงฆ์แห่งนี้ในวันพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่บ้านและชุมชนจะมีการนำเสาปูนมาขุดฝัง เพื่อปิดทางเข้าออกไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่ได้ สำหรับโลงแก้วดังกล่าวนั้นจะติดต่อไปยังผู้หญิงที่เป็นคนสร้างว่าจะรับกลับไปหรือไม่ หากไม่รับกลับไปจะมีการทำลายทุบทิ้งเสีย โดยเสกสันติ กัลยา วิสุทธิ์ ขอขอบคุณข่าวจาก Nation TV ครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ได้ทำคลิปข่าวใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ